มีการเปิดฉากยิงเข้าใส่กันแล้วครับบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในเช้าวันนี้กองทัพกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดยิงเข้าใส่ฝั่งไทย การเปิดฉากปะทะกันทำให้ทหารฝ่ายไทยได้รับบาดเจ็บสองนาย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านในเช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวในประเทศไทย The Reporters ได้รายงานว่า มีการปะทะกันตลอดแนวพื้นที่บริเวณผาหมออีแดง ปราสาทเขาพระวิหาร ซึ่งกองทัพภาคที่สองของไทยได้มีการรายงานยืนยันว่ามีการเปิดฉากปะทะกันต่อเนื่อง ตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา และฝ่ายไทยเองได้มีการอนุมัติให้กองทัพไทยที่ประจำการอยู่ในพื้นที่ริมชายแดน ยิงปืนใหญ่เพื่อปกป้องอธิปไตยของไทยได้ ซึ่งในเช้าวันนี้ครับ เวลาประมาณ แปดนาฬิกายี่สิบนาทีการสู้รบกันการเปิดฉากยิงใส่กันเริ่มต้นจากการที่ทหารฝ่ายกัมพูชาได้เปิดฉากยิงเข้าใส่บริเวณฐานปฏิบัติการทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือน ซึ่งมีการยิงในระยะ สองร้อย เมตร ซึ่งปราสาทตาเมือนนั้นอยู่ในพื้นที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ หลังจากนั้นมีการรายงานว่าเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ทหารฝั่งไทยได้รับบาดเจ็บสองนาย จากการที่ทหารฝ่ายกัมพูชาได้ยิงสนับสนุนเข้าไปบริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนจังหวัดสุรินทร์ กลุ่มปราสาทตาเมือนมีหลายปราสาทที่ตั้งอยู่บริเวณที่ไม่ห่างไกลกันมากนัก และมีรายงานด้วยว่าในช่วงเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีกองทัพกัมพูชาได้ใช้เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรด ยิงเข้าใส่ฝั่งไทยและขีปนาวุธจาก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรด ได้พุ่งทะยานเข้าใส่บริเวณปราสาทโดนตวนจังหวัดศรีสะเกษซึ่งเครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรด นั้นไม่ได้เป็นขีปนาวุธหรือว่าจรวดนำวิถีครับ เมื่อยิงไปในทิศทางใดก็เป็นการยิงสุ่มๆโดยรวมครับ จากการเปิดฉากโดยฝั่งกัมพูชา จนถึงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีในเช้าวันนี้ มีรายงานว่าการปะทะกันก็เกิดขึ้นทุกพื้นที่ในจังหวัดสุรินทร์ จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดศรีสะเกษในเวลาต่อมา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีฝั่งไทยได้มีการสั่งอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ที่กัมพูชายิงเข้าใส่บริเวณชุมชน ศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ มีรายงานว่าฝ่ายกองทัพกัมพูชาพยายามรุกล้ำพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาควาย ซึ่งทางฝั่งกองทัพไทยได้มีคำสั่งอนุมัติให้ยิงปืนใหญ่เพื่อปกป้องอธิปไตย ซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็มีรายงานว่าวันนี้ไทยจะมีการปิดปราสาทสองปราสาทก็คือปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย การที่กองทัพกัมพูชาได้มีการใช้เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แกรดยิงเข้าใส่ฝั่งไทยนั้น สิ่งนี้ก็อาจจะสะท้อนหรืออาจจะชี้ให้เห็นได้ว่าทิศทางการเปิดฉากการสู้รบยิงเข้าใส่กันนั้นอาจจะมีแนวโน้มไปทางหนักหน่วงขึ้นครับ เพราะว่าทางฝั่งกัมพูชาได้เริ่มมีการใช้เครื่องยิงขีปนาวุธหลายลำกล้องแกรดและทางกองทัพไทย กองทัพภาคที่สองของไทยได้มีคำสั่งอนุมัติให้ยิงปืนใหญ่เป็นการปกป้องอธิปไตยในดินแดนของไทยได้ อันนี้แหละครับก็เป็นสิ่งที่อาจจะสามารถทำให้เราจินตนาการไปข้างหน้าได้ว่าการปะทะกันก็อาจจะมีความหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น พื้นที่บริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชาสามจังหวัดทั้งสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีที่มีชายแดนติดกับกัมพูชานั้น มีระยะทางประมาณสองร้อยกว่ากิโลเมตรครับ นั่นก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า การปะทะกันระหว่างกองทัพกัมพูชาและกองทัพไทยบริเวณริมชายแดนไทยกัมพูชาสามจังหวัดของไทยศรีสะเกษสุรินทร์และอุบลราชธานี สวัสดีครับ